สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีนัทนะครับ โอเคครับ อ่าทุกคนคือมาดูดิผมสุ่มได้ godly ใหม่เว้ยผมสุ่มสิบกล่องได้ใช่ปะ อ่าแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่า ไอ้ไฟที่ผมอัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะมันหาย คือ คือไอ้ที่อัดไว้อะ มันหายเว้ยเออแล้วผมก็จะมาทำคอนเทนต์ หนึ่งร้อย gem ลงโหมดฮาโลวีนให้ผ่านนะครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกันตอนซื้อตัวเลยนะครับ โอเคครับมาถึงหน้าซื้อตัวแล้ว สิ่งตัวแรกที่ผมจะเอานะครับนั่นก็คือ Trick or Treat นะครับ เจ้าตัวฟาร์มเงินใหม่ล่าสุด Trick or Treat โอเคสาม gem ถือว่าดีนะครับ โหลดนานแปลกๆเนาะ โอเค แล้วตัวต่อไป อ่า อยากได้มิววิ่งอ่ะ โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย มีวิ่งขายด้วยโอ้โหสามร้อยสามสิบสาม ตังค์ไม่พอ โอเคครับ งั้นเอาสไตรเดอร์ สไตรเดอร์คอกแมนละกันนะสไตรเดอร์คอก มันไม่ใช่คอกแมนมาคอกแมนตรงไหนวะผมไม่ตัดอะ พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ตัด เมิน เมินการตัด โอ้กระตุกกระตุก ก็ทำใจหน่อยนะครับผมก็อัดในมือถือเนาะ ก็ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นที่เขาเอาเล่นในคอมเนาะ ในคอมอาจจะชิวๆหน่อย โอเค ทำไมผมเอาตัวฟาร์มเงินใหม่ทำไมไม่เอาพวกปรินเตอร์อะไรพวกนี้ หนึ่งเลยล่ะครับคือ อ่าสิบสิบวิได้ ได้สองร้อยใช่ไหมครับสูงสุด มันมันดีกว่าดาร์ก อ่าไม่ใช่มันดีกว่าปรินเตอร์แมนตรงที่ สามสิบวิได้สามร้อยได้หกร้อยอะไรพวกเนี้ยเออมันเลยแบบมองว่าไม่ค่อยคุ้ม ต่อไปก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ ก็เลยเอาไอ้ ปั๊มกินดีกว่าเอ้ยเอา Trick or Treat มันสับสนอะไรวะเนี่ยระหว่าง Trick or Treat กับปั๊มกินอะ เอาแค่ trade มาเนี่ยไม่เอาไม่ trade อ่าโอเค ผมอยากซื้อบูทนะ แต่ซื้อไม่ได้ <coughs> กินก็แพงเกิน โอ้ แอบแพงนะนะกิน แอสโตแปดร้อยแปดสิบแปด gem อ้าว แอสโตไปละ โอเค ราคา สไตรเดอร์คาเมล่านี้คือดีมากนะ แต่อยาก แต่ เอาไว้คิดก่อนแป๊บนึง อืม อ่ะ เอาก็ได้นะ อันนี้มันเกินงบนะ ผมไม่เอานะ ไม่นับนะ เอาแต่ไม่นับ เอามาสะสมเฉยๆ โอเค เอา Toxic มา Toxic ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ damage แรง slow ได้ ก็เข้าเกมกันเลยนะ ลุยกัน โอเค เปิด เปิดเกมมานี้มันยังไม่ต้องอันนี้นะ อย่า อย่า อย่ากด skip นะ ปล่อยไว้ก่อนเลย ปล่อยไว้ยาวๆ ปล่อยไปให้มันฟาร์มตังก่อน เพราะมันได้ตังเป็นวิ มันไม่ได้ตังเป็นเว็บ โอเค เว็บที่สี่นะครับ มันต้องไป เว็บที่สี่เราต้องขายสองตัวนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ขายอ่ะ มันจะอันนี้ มันจะวิ่งเข้าไปชนบ้าน ผมเคยลองไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่ผ่าน เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ต้อง ต้องขายตัวละ โอเค แล้วก็วาง Clock Spider ลงไปนะครับ อ่า มันจะชนบ้านนิดหน่อยนะครับ ไม่แตกหรอกมั้ง นี่ผมรู้ว่ามันจะชนบ้าน เพราะผมดูจำนวนแล้วก็ไม่น่าตีไหวอะ ไม่แตกหรอก ไม่เละ บ้านเพิ่งแตกอะ เมื่อกี้ อย่าแตกอีกรอบเลย ขอร้อง รอดละ โอเค กราฟิกไม่รู้ปิดไปยัง น่าจะปิดละ เดี๋ยวผมฟาร์มตังต่อยาวๆนะครับ ตาดำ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  ตาดำตาดำ โอ้โห คือเสียงเพลงนี่แบบ อืม มีแต่ผมเท่านั้นแหละที่ทำได้ โอเค ไป ฟาร์มยาวๆ ฟาร์มยาวๆ mutant มานะครับ ก็ ไหวแหละ ไหวชิวครับ ไป บอสมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะ ปิงด้วย ผมเปิดคูณสี่นะครับ มันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อเกินไปอะครับ อืม โอเคนะครับ เอฟ เจ็ด ต้องมาวาง Strider อีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องเอามากันอันนี้ ต้องเอามากันตัวหลังไม่ไหวนะครับ อันมาทำ damage ตัวหน้า ก็ฟาร์มตังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ อ่า แต่เว็บสิบจะมีบอสโผล่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อัพไปก่อน ก็ก็อัพตังไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ต้อง อัพตัว damage อะไรมาก เพราะมันไหวอยู่สองตัว โอเคครับ Vacuum Toilet มาละ ก็ปล่อยให้ Clock Spider ผมตีไปนะครับ มันชิวๆอยู่แล้วครับด่านนี้ อันนี้มันแบบสำหรับแบบเออสายที่แบบ ไม่ได้ทำเวลาอะไร มันเสียเวลาแบบคูณสองนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำหรอก แต่ถ้าอยากลงจริงๆก็ ก็เอาสูตรผมไปใช้ได้ครับ แค่แบบเออตั้งใจหาหานิดนึง ไม่เจอราคาดีๆ ก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ อืมให้มันตีไป ชิลมาก บอกเลย ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเคครับ เว็บนี้ก็อัพ เดี๋ยวเราจะมารอตังอัพ Strider ค่ะ Strider Clockman จะคาอีกแล้ว คาอะไรอะรถอะ โอเค vacuum มาอีกตัวนะ พอปรับเป็น เอ โอ อี ก็ชิวๆได้เลยครับ ฟาร์มตังอะไรรอตังไปเรื่อยๆ อัพอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้น เจ็ดพันใช่ไหม damage มันจะชัวร์กว่า โอเค อัพตันแล้ว เดี๋ยวเราจะวาง toxic นะครับ toxic แล้วอัพให้ตัน แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ห้าถึงหก ตัวนะ โอเค พอครบถึง ห้าถึงหก ตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้อัพไปได้ประมาณ อ่า ประมาณสามตัวแล้วนะ ไม่สามก็สี่ตัว แต่ตัวที่ห้านี้มันกำลังจะเป็นอะไรเงี้ย อ่ากำลังจะเหลืออยู่ตัวเดียวละ ห้าตัว อ่า ปิด auto ด้วยนะครับ เพราะเว็บนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆครับ โอเค เว็บนี้ปิดไปเลย โห เลือดสองล้าน เอาจริงบอสเกือบหลุดนะ โชคดีนะมีคอกสไปเดอร์อะ ถ้าไม่มีคอกสไปเดอร์นะ ซวย ซวยแน่ๆ โอเค ก็รอดละ โอเคครับ ตัดไปตอนเว็บที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ละ โอเคครับ ถึง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แล้ว อ่า สี่สิบสี่ จะมีบอสโผล่มาตัวหนึ่งนะ จำไม่ได้บอสชื่ออะไรอ่ะ แต่มีแน่ๆอ่ะ ให้ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า ปิด auto ไปนะ เออ แล้วก็ปิดไปยาวๆเลยก็ได้นะ ด้วยความเป็นห่วงจากผมนะ พีนะ ด้วยความเป็นห่วงจากผมเลย เว็บ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า แนะนำให้ปิด ส่วนเว็บอื่นคุณจะ auto หรืออะไรก็เรื่องของคุณละ เออ ถ้าคุณอยากบ้านแตกไวๆ คุณก็เปิดไปเลย แต่ถ้าอยากชนะก็ปิดแค่นั้น เอาดิ มา มาลูกนักเลงซะแล้ว มาทรงลูกนักเลงแล้ว ก็อัพ อัพ อ่า เจ้า Toxic ไปนะ แต่ในคลิปนี้ผมแบบปิด ปิดทุกเว็บเลยนะ เพราะชัวร์แล้ว พอลงมาตั้ง สามสิบ นาทีแล้ว ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างแหละ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาตัวให้เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ราคาตัวทั้งหมดนะ อ่า ตอนแรกสาม สามบาทใช่ไหม เจ้าทิกอทีส สาม สิบสาม สิบสาม นี่ไอ้สิบ สิบเจมนี่ก็คือ เจ้าไอ้ดิวแมนนะ ดิว เจ้าดิวแมน สิบสาม เอามาบัฟ แล้วก็คอกสไปเดอร์ เป็น สี่สิบ อ่า คอกสไปเดอร์ สี่สิบ เจม ส่วน เออ ผมลืมไป ท็อกซิก ห้าสิบ อ่า ราวๆประมาณ ตีไป สามสิบ เจม อ่ะ ก็ตกอยู่ราวๆที่ แปดสิบสาม นะครับ แปดสิบสาม เจม ผมก็ลืมราคาเหมือนกัน เอาตีชัวร์ๆไปเลยดีกว่า ตีราคาชัวร์ๆ อ่า โอเคครับ ก็ชนะนะ ก็นะ คนมันเก่งทำไงได้ อิฮิว ไป ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับ